สวัสดีครับ ครับ นี่ผมน่ะ ก็มาดูร้านของสวยๆ นะ นี่ผมน่ะ นี่คือร้านซื้อรถ นี่ไง ทุกคนอยากได้ไว้นะ ใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อเลย อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ แค่มาดูชมว่าจะมีอะไรขายไหม ไหนรถ อันนี้คอมเมนต์อะไรเนี่ยฮะ อันนี้ดูน่าสนใจแต่ผมไม่ซื้อน่ะ โอ้โห มีทั้งหมดเลย มีชื่ออ่าน เครื่องยนต์คาเปตะ คาเปละ ขอโทษที ผมผิดเฉย ว้าว ของสวยมาก สำหรับนี้ ผมอะจะทิ้งลิงก์ไว้นะ สนใจก็ไปซื้อเลยนะ นี้สวัสดีก็บ๊ายบาย ไอ้อันนี้ของซื้อทั้งหมดเลย จบแล้วนะ ปิดคลิปดิ